พลิเคชันซ่อมบำรุงครับผมสำหรับอ่าจริงๆตอนแรกอะเราทำมาให้กับโรงงาน
อืม
แต่ว่าคราวเนี้ยอ่าด้วยความที่โปรแกรมเรา
เริ่ม
flexible มากๆก็มีอ่าธุรกิจหลาย
อืม
ๆ อย่างอุตสาหกรรมหลาย ๆ อุตสาหกรรมเขา adapt เอาไปใช้ครับผมอย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยก็มีลูกค้าของเราที่เป็นโรงพยาบาลเป็นอ่าเกษตรอ่าเกษมราษฎร์อินเตอร์
อืม อืม
แล้วก็มีอ่าโรงพยาบาลที่พม่า IU International ก็จะเป็นโรงพยาบาลสเกลขนาดใหญ่ที่เขาเอาเอาของเรา adapt ไปใช้ ก็เขาจะเอาไปดูเรื่องเกี่ยวกับเพื่อการทำเหมือนอ่า PM ก็คือการเหมือน จะมีเวลาสมมติว่าอุปกรณ์การแพทย์หรือว่า facility ต่างๆในอาคารนะครับผมก็จะมีการเหมือนเอ่อทำ maintenance ตลอดเวลาทำการเข้าอ่า schedule เข้าทำงานอ่าเช็คเช็คเครื่องจักรเช็คอุปกรณ์ตลอดเวลาก็อ่าตัวโปรแกรมเราครับผมจะเอาไว้ช่วยในการจัดการตัวพวกนั้นแล้วก็สามารถอ่าเก็บเป็น record ไว้ให้ดูย้อนหลังได้ครับก็เอาไว้ช่วยแบบบริหารจัดการเครื่องมือเครื่องจักรแล้วก็อ่าการซ่อมบำรุงภายในอาคารได้
อืมครับผม
สวัสดีครับของผมเป็นระบบอ่าสำหรับคำนวณ carbon footprint ภายในองค์กรครับ ซึ่งจริงแล้วตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันเอาเอาทำมาเพื่อ simplify ตัว standardize ต่างๆ
อืม
ในการคำนวณ carbon footprint ภายในองค์กร อย่างเช่นอ่าพวกโรงงานอะไรเงี้ยครับ เวลาจะมีส่งออกเนาะมันก็จะมีพวกมาตรฐาน CBAM มาตรฐานอะไรต่างๆ ที่มันมีภาษีในเรื่องของคาร์บอน
อืม อืม
ซึ่ง
ESG
อ่า ESG ครับถูกต้อง
อ่า
แต่ทีนี้เราจะอยู่ขาแค่คาร์บอน.